นะไปอยู่กับโกโก้นะ
คุณคุณไหมครับน้องร่ำรวย
นะลูกนะ
พี่แฮทน้องร่ำรวยคือ
อ
น้องที่เขาเอามาหย่อนทิ้งลงหลังบ้านที่ขาวเนี่ยแหละค่ะ
ืม
ที่มอมแมมมอมแมมหน่อยนะเออ
ใช่ที่มอมแมมเลอะเท้อะ
โอ ยดู
ใช่ใช่
ดำ
สิแป๊บเดียวก็หล่ออย่างนี้ละ
วันนี้ได้บ้านแล้วได้บ้านแล้ว
โอ้ยตาก็สีฟ้า
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยง กาเจอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats ครับ นี่ บ้านเจ๊ขาวสุดสวยของเราไปไหนลูก
ตกลงจะสวยหรือจะหล่อ
นี่ <laughs> นี่ครับ มี เอฟ ซี มารับแมวครับ ชื่ออะไรนะพี่แพท
ๆที่ขาวตั้งชื่อ
ร่ำรวยป่ะ
ร่ำรวยก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปถึงเอาเอา
ร่ำรวยอ๋อ จะแข่งกับน้องไม้นะ
ตั้งชื่อไปแล้วแต่ชื่อชื่อออมสิน
อาออมสิน
ออมสินนี่อาโกอาโก
ออมสินไหนมานี่ลูกไหนไหนเอ่อไปอยู่กับโกโก้นะ
อาโกสวัสดีครับนี่อาโกมารับน้องร่ำรวย
นะลูกนะออมสินนะนะไปอยู่กับโกโก้นะ
คุณคุณไหมครับน้องร่ำรวย
นะลูกนะ
พี่แฮทน้องร่ำรวยคือ
อ
น้องที่เขาเอามาหย่อนทิ้งลงหลังบ้านที่ขาวเนี่ยแหละค่ะ
ืม
ที่มอมแมมมอมแมมหน่อยนะเออ
ใช่ที่มอมแมมเลอะเท้อะ
โอ ยดู
ใช่ใช่
ดำ
สิแป๊บเดียวก็หล่ออย่างนี้ละ
วันนี้ได้บ้านแล้วได้บ้านแล้ว
โอ้ยตาก็สีฟ้าสวยจังเลยลูกนะไปอยู่บ้านโกโก้นะนะนะลูกนะ
อื ม นี่
นะเออหล่อ
ๆอาโกเป็นเอฟ ซี ของเรานะคะ
ครับใช่
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยจะเลี้ยง
พอดีหลานชายพามาเนาะ
จะเลี้ยงให้ดีๆเลย
หลานชายเคยร่วมสมทบทุน อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วเกี่ยวกับแมว <laughs> แมวพี่ขาวใช่ไหมตอนนั้นเออเป็นเคสแมวพี่ขาว
ใช่สมทบทุนช่วยเรา
แต่ส่วนมากอาโกจะไม่ออกชื่อ
นี่แหละ ช่วยช่วยช่วยนะครับ
อืมอ่าลูกนะสุดหล่อสุดหล่อ
นี่ แล้วก็อาโกเป็น คริสเตียนเหมือนเรา เมื่อกี้เราไล่ไปละโอ้โหแบบ
เอา เออ
โลกกลมมากนะครับเราอยู่ที่ไหนนะ
โตมากโตมาก
อันติโอเกียลาดพร้าว
อันติเกีย นี่
แบ
แปด
อันติเกียสมสวนมะลิ
ปติส อ่า อันนี้เป็นสวนมะลิเป็น
เออเป็นโบสถ์แม่
โบสถ์แม่เราเป็นโบสถ์ลูกนะโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ
ใช่
แบบว่าจะ
เพราะว่าอาโกคนโตเป็นคริสเตียนมาหกสิบ
อ
อืม
เอ็ดปีแล้วนะ
ื
โอเค
ม
อืม
ก็ขอพระเจ้าอวยพร
ค่ะอ่า
อาโกสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่
แล้วจะ
นี
ะ
ได้พระเจ้าให้มามารับอีกตัวไป
่
อ่
ใช่ใช่ตอน
เลี้ยงนะ
า
นี้อาโกบอกว่าเดี๋ยวขอดูสุขภาพตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะรับเพิ่มนะ
ถ้าแข็ง เออ
อ่า
โอเคพี่แพทประมาณนี้
เพราะไม่ไหว
ค่ะ
หนัก
ก็เมื่อกี้ให้อาโกไปดูแล้วข้างในมันมีทั้งลูกของบุญรอดด้วยนะ
โอเค
แต่อาโกบอกว่าปิ๊งปิ๊งตัวนี้เพราะว่า
ใช่ ปิ๊งตัวนี้
มากเลย
มาซุกมาอ้อน
โอ้ยลูก
เนาะแล้วก็สีขาวแต่แต่ว่า
สีขาวใช่
อืม
ออกนวลๆหน่อยนะครับ
ดู
แต่สวย
ตาฟ้า
ตา
ไม่แล้วตาก็สวยแล้วหูจะ
โอ้
อื
มีอะไรนั่นน่ะโอ้
มโอเค
แน่นอนซื้อซื้อของรอไว้ละคอนโดคอนโดอยู่สบายแล้ว
โอเคค่ะ
อุปกรณ์มีละ
ชีวิตพลิกผันเลยนะ แค่
อืม
ไม่กี่อาทิตย์นะ ถึงอาทิตย์ปะ
อาทิตย์เดียวค่ะ
อาทิตย์เดียวนะ ไปอยู่
เหรอลูก
อยู่บ้านแล้ว
อ่าแถววิภาวดีนะครับซอยอินธรรมระ
นะนะลูก
สุทธิสาร
อ่า ประมาณนี้นะ ดูสิดูสิมีคนใจร้ายมาปล่อย
อืม
แต่ก็พระเจ้านำพาให้
อืม
อืม
อาโกมาพบกับน้องร่ำรวยนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อออมสินเนาะ
ชื่อออมสิ
เอาออมสิน
นี่อ่าโอเคโอเค
น อีกหน่อยจะให้เลี้ยงจนอ้วนๆเป็นออมสิน
เมื่อกี้เราไปถ่ายแล้ว ลูกๆของบุญรอดก็น่ารักหลายตัวเลยนะครับก็ยังรอบ้านอยู่เหมือนเดิมนะพี่แพทนะ
น่ารักหลายตัวเลย ค่ะ
ใช่ใครๆเห็นคลิปนี้แล้วเห็นลูกๆเขาก็
ทำไมลูกอ๋อมองหน้าเหรอ
ติดต่อมาได้เหมือนเดิมนะครับ
มาใช่ค่ะ
ประจำเหรอลูก
อยากให้ได้มีโอกาสเหมือน
อ๋อ
เหมือนน้องออมสิน
น้องออมสินนะครับ
ออมสินดูสิมองหน้า
โอเค วันนี้ไปละ
อืม
ค่ะ
ให้อาโก อวยพรสักหน่อยในฐานะเป็นคริสเตียนเนาะ
ค่ะก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอให้ทุกเอ่อทุกๆคนเนี่ยมีน้ำใจมีความรักนะนะช่วยกันดูแลแมวพวกนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
ครับ โอเคเอเมนครับขอสันติสุขนะ
ค่ะ เอเมนค่ะ
มีทั้งคนและแมว
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ในพระเยซูคริสต์นะครับไปละ
ค่ะ
สวัสดีครับ White ChocoCats
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย